Estate Corner ลำปาง ทรัพย์ที่ 1⃣2⃣2⃣ ขายที่ดินทำเลทองใจกลางอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ที่ดินเนื้อที่ 95.5 ตารางวา เกือบ 1 งาน เอกสารสิทธิ์ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน เสนอขายในราคาพิเศษ สอบถามได้โดยตรง จุดเด่นที่ดิน ทำเลอยู่ในเขตชุมชนบ้านปงยากคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ถนนเข้าถึงสะดวก รถยนต์เข้าได้ บรรยากาศสงบเหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยหรือทำโฮมสเตย์ อยู่ในย่านชุมชนมีเพื่อนบ้านรอบด้าน ใกล้แม่น้ำทำให้พื้นที่มีอากาศเย็นสบาย สถานที่ใกล้เคียง โรงเรียนในเขตอำเภอห้างฉัตรเพียงไม่กี่นาที ร้านค้า ตลาดสด 7-Eleven คาเฟ่ในระยะเดินถึง โรงพยาบาลห้างฉัตร 5 นาที เซ็นทรัลลำปาง 20 นาที สถานีรถไฟห้างฉัตร 7 นาที เดินทางเข้าเมืองลำปางสะดวกด้วยถนนสายหลัก เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย ทำโฮมสเตย์หรือบ้านเช่า ลงทุนเก็บที่ดินไว้เพิ่มมูลค่าในอนาคต ติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจิน โทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317